อ้าว เด้อพี่น้องออม ออมหัวหมู
หมู
โดยรอเอาเนื้อมัน เฮ็ดอยู่ทรงหน้าก็บ่ได้
แล้วบ่หล่อน
ก็บ่ได้ใส่น้ำปลาดอกพี่น้องใส่ปลาแดกแทน
แล้วบ่เจียว เจียวแล้วพอดีบ่
แล้วแล้วแล้วแต่ หาโมง
อ่า ใส่ปลาแดกแทนเด้อพี่น้องเด้อ
เขาแจงมาซอยคนหนึ่งมือ คนมาซอยคนบ่เงินคนมาซอยซื้อมันเลือกตรงงาน ไม่สีร่างคนพิมพ์ว่า
อ๋อ หอม อ้าวไป ผมก็จะใส่ต้นหอมครับบาดนี่พี่น้อง เห็นหม้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นหน้า
ก้อยเอาบ่
เห็นหน้าผมชัดเจนแม่น ผมก็จะใส่เด้อพี่น้องใส่ผักก่อนเด้อพี่น้องซอย
ก้อยกับกัน
เสียนเสียนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อว่ะ ซอยไปเลยผักครับบ่จักเอิดผักเพิ่นปลูกไว้นำไร่นำนา ใส่ขี้งัวเพิ่นเนี่ยงัวเพิ่นเลี้ยง อืม บ่ได้เลี้ยงไว้กินได้งัวเลี้ยงไว้เอาขี้มันใส่ต้นไม้เพิ่นว่า เออ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย สิได้ซอยหอมแล้วบาด อืมที่เหลือซอยหอมแล้วแพงเด้อบาดเตรียมใส่ก้อย อ่าสำหรับออมสแล้วแล้วครับพี่น้อง ผักกะเพรา อยู่ไหนเนาะโอเค
ใส่โหลด
เดี๋ยวซอยลูกโดดก่อนนะ ลูกโดดก่อนกินเผ็ดๆหน่อยปรับ
ใส่หน่อยใส่หลาย
ช่วงนี้อากาศมันหนาว
หรือต่อไปข้างนอก
ปรับธาตุ ปรับ ให้ร่างกาย ร้อน ใส่เดือดไรร่มใส่บักพริกกระน้ำเด้อเนาะพี่น้อง ใส่กระน้ำแล้วเลยได้เมนู ถ้วยบ่มีบ่ถ้วยใหญ่ๆ แพงเอาถ้วยกับจานมาแน่สิเฮ็ดเสิร์ฟใส่จานให้เพิ่นเห็นเลยพี่น้อง อ่าเฮ็ด เอฟ ซี ผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อ เอฟ ซี เพิ่นว่าเฮ็ดจังไดเพิ่นว่า ทักเข้ามาครับ เอฟ ซี ผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อครับพี่น้องสดๆเออพี่น้อง ถูกรักอนามัยกินร้อนๆ
มันบอก
ซ้ำบ่
เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ครับไม่ได้ใส่
หรือบ่ ใส่ซ้ำนี่ที่ล่ะ
ไม่ได้ใส่ผงชูรสอะไรนะครับ
เออใส่ซ้ำนี่เลย
แล้วก็ตบท้ายด้วยกระหมองหมูใส่หน่อยนึง ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวใส่ข้าวคั่วโอ้ใส่อันนี้เข้าไปลืมข้าวคั่วอ้าวลืมข้าวคั่วตัวนี้เอาใส่กระเพราข้าวคั่วหน่อยนึง ข้าวคั่วอยู่ไหน อ่าข้าวคั่วเพิ่นก็ตำเองข้าวคั่วเราตำเองเลยนี่ เออมีไงเนาะเป็นผู้ขัวพ่อใหญ่หลอดเป็นผู้ตำ เออ ครับพี่น้องอ้าวเก็บเลย
ก่อนกระปุกเหลือหน่อยเอ้ย
ก่อนกระปุกแล้วเพิ่นว่า
หัวไม้หัวไม้เนี่ย
ที่ละพี่น้อง อันนี้ชื่อว่าสูตรนี้ผมใส่กะเพราแล้วครับพี่น้อง
ก็เดือนอยู่
เอาละบาทเลย
หัวไม้หัวไม้เอาไม้ออกจักหน่อยนี่ หัวมีความกลุ่มด้วยล่ะ
ตัวนี้อ่าเอาถอยออกก่อน
อ่าแล้วแม่ไปไหน
เสร็จแล้วพี่น้องคั่วหมู สูตรเถียงนา ทงหน้าคือเก่าพี่น้อง เอาเด้อ เฮ้ย หอม <laughs> หอมหอมเป็นขวหนูเลยบาดพี่น้อง
เดี๋ยวลงทุนที่ลำเราจะคงสินั่งด้วยนี่
หอมดีตัวหอมกลุ่มเลย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่ง
หอมกลุ่มเลย
กด stop ถากด stop ให้ได้เด้อเอากล่องมาไกลๆแหน่ ผู้ทายจะโอ้ มือกล่องมือกล่อง พี่พ่อใหญ่ หอมบ่
หอมหอมหอม ก็แสบครับ
อ่าเขามาไกลๆเบิ้งพี่น้องมาให้เพิ่นเบิ้งแนวโอ้ยพี่ครับ ครับพี่น้องโอ้ยโทรศัพท์เฮียลงเด้อจะได้นัวใส่กันในบาทนี่ทีนี้ไม่ต้องพี่นะไฟนะวะ อ่านี่แล้วครับออม หมูหัวหมูครับพี่น้อง อ่าสงหน้าคือเก่าอ้าวสวัสดีครับ